เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักในเล่นเกมชาวเช่นวีไลทูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทางเออเรียวเกมเขาได้อัปเดตเจ็ดหางเจนสามมาแล้วนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ คือผมตีไป ยี่สิบสามสิบ ตัวแล้วนะครับ ไม่ drop นะ น่าน่าจะแบบต้องหากันอีกยาวอยู่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับเจ็ดหางเจนสามเออโมเดลมันก็จะเป็นประมาณเนี่ยนะครับเป็นเหมือนเจ็ดหางธรรมดานี่แหละนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีเหมือนหน้ากากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกจุดเกิดมันนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเอ่อ ที่ spawn เซียนหอยนะครับที่ spawn เอ่อ ทาคาซิยุนะครับนะ สลับเมืองที่ออกนะครับเมืองที่ ที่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 เราจะมา spawn นะเป็นเมืองนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเมืองของเซียนหอยนั่นแหละนะครับเป็นเมืองนี้เลยนะครับ โอเคพอเข้ามาเมืองนี้แล้วนะครับ หาตรงนี้ก่อนนะครับหาจุดตรงนี้ก่อนนะครับจุด spawn เซียนหอยนะครับ ให้เพื่อนๆหันหน้ามาตรงนี้นะครับหันมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงมาเลยนะครับ ตรงมาตรงนี้เลยนะครับ อ่าสังเกตตรงนี้นะครับตรงสระน้ำเนี่ยนะครับตรงมาเลยนะครับ พุ่งตรงมาเลยนะครับ อ่า มันจะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อ่าฟึบ อ่าตรงนี้เลยนะครับ นี่คือจุดเกิดของมันนะครับจุดเกิดของของเอ่อ เจ็ดหางนะครับ ชื่อมันคือ ChoCho นะครับ ChoCho เจนทรีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตีกันสักหน่อยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมอัดนะผมอัดในใน mobile นะครับในมือถือนะครับอาจจะไม่ ถนัดสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองตีกันดูนะครับ ก็กดรับไปเลยนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ skill มันค่อนข้างแรงนะครับไอ้ skill skill สีเหลืองๆมันนะครับรู้สึกว่าจะเป็น skill ที่ทำให้หลับมั้งนะครับ โดน damage ทีนี่คือ <laughs> เจ็บมากนะครับ เนี่ยเนี่ย skill เนี่ยแรงมากนะครับ อ่ะนอนละ ตายยากอยู่นะครับ รู้สึกว่าเลือดเลือดมันจะเยอะกว่าไอ้พวกเซียนหอยเซียนกบเซียนงูอะไรพวกเนี้ยนะเป็นปะ เนี่ยใกล้จะตายแล้วนะครับแต่มันมันก็ตายยากอยู่ดีนะ ตายยากก็พวกเออเซียนทั้งหลายนะครับ อ่ะรอบนี้น่าจะตายแล้วแหละนะครับ drop ไหมเอ่ย ไม่ drop นะครับ เออ ไม่ drop นะครับ อ่ะ ก็ไปตีกันได้นะครับ ก็ไปหาตีกันได้นะครับ จุดเกิดก็ตรงนี้แหละนะครับ ตรงหินนี่แหละนะครับ หินนี้เลยนะครับ ตรงหินนี่เลย มันความจริงไอ้พื้นที่เซียนหอยเนี่ยมันมันไม่ค่อยซับซ้อนหรอกนะครับ แต่ถ้าไม่เคยมาถ้าไม่คุ้นตามันจะหายากนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่ก็ขอให้ตีออกไวๆแล้วกัน <laughs> โอเคบ๊ายบายไปละนะครับผมคงต้องไปฟาร์มตัวนี้อีกสักหน่อยนะครับ โอเค ไปละ